สวัสดีครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะครับวันนี้ครูฮิวโก้ก็มีโจทย์มาแนะนำอีกแล้วนะครับเป็นโจทย์ o-net ครับป หก ครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องเส้นขนานนะครับ โจทย์บอกว่าจากรูปครับกขอครับคือเส้นนี้ครับ คงอครับคือเส้นนี้ครับและงจฉอครับผมมีการขนานกันอยู่สามเส้นนี้ขนานกันนะครับให้ถามหามุมของงอฉอมีขนาดเท่าใดครับ มุมของงอฉอคือมุมไหนเอ่ยในคำถามเราต้องดูให้ออกก่อนนะครับ ของงอฉอเวลาดูของงอฉอเราจะดูตัวตรงกลาง ตัวตรงกลางตรงนี้มันเป็นเป็นมุมนะครับอันนี้ บางโจทย์ก็ไม่เขียนอย่างเงี้ยเขาเขียนว่ามออุมอมุมแล้วเนี่ยเขาจะไม่ต้องมาเขียนตรงนี้นะครับแต่อันนี้เรารู้กันว่าตรงกลาง เราจับเราจับ center คือตรงกลางคือมุมงองูเราก็จิ้มไปที่งองูปุ๊บ นั่นคือคำถามคือถามหาตรงนี้ มุมตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่เนี่ยมุมตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ มันเป็นมุมของงอฉอหรือเปล่าก็ดูดูตรงตรงด้านประกอบตัวที่มันประกอบมุมออกมาของอฉอก็คือรูปนี้อันนี้ confirm ครับคำถามถามหาตรงนี้ครับ คราวนี้เราใช้ความรู้ในเรื่องของเส้นขนานยังไงนะครับ เมื่อเขาบอกว่ากอขอกับคองอขนานกันนะครับ น้องๆต้องต่อเส้นครับเส้นขนานตรงนี้กับตรงนี้ครับเพื่อให้มองง่ายขึ้นต่อเส้นไปครับเปิ๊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 บตรงนี้ครับ ต่อเส้นไปกลายว่าสองอันนี้ขนานกันนะครับไอ เรื่องเส้นขนานมันเกิดจากเส้นขนานที่มันขนานกันใช่ไหมครับแล้วมีเส้นใดเส้นหนึ่งมาตัด ความรู้ที่น้องได้เรียนรู้ แล้วส่วนใหญ่ออกสอบก็คือมองหามุมแย้ง ถ้าตรงนี้ มุมเป็น x จะมีค่าเท่ากับมุมอีกอันหนึ่งที่เรียกว่ามุมแย้งก็คือตำแหน่งนี้ แล้วถ้าไอ้มุมตรงนี้ครับ มันก็จะไปเท่ากับตรงนี้ โดยใช้กฎมุมแย้งเมื่อเส้นสองเส้นนี้ขนานกันมุมที่อยู่ภายในของเส้นตัดนะครับ ที่อยู่ภายในของเส้นตัดแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันจะเท่ากันนะครับ จำลองภาพมาเป็นแบบนี้แล้วเราเขียนตัวนี้มาขยายต่อเส้นนี้กับเส้นนี้ก็เปรียบได้กับเส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ไหมครับแล้วเส้นนี้เป็นเส้นตัด ต่อเส้นมาปาบปาบ ปาบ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 เห็นไหมครับพอมองออกไหมครับเส้นนี้เฉียงแบบนี้เส้นนี้เฉียงแบบนี้ตำแหน่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งตรงนี้ และมันก็ต้องเท่ากับตำแหน่งตรงนี้ถ้าไปปรากฏในภาพใหญ่ก็คือตำแหน่งนี้ นั่นคือตรงนี้ก็คือสามสิบ องศา นะครับคราวนี้ มาดูรูปร่าง เรายังไม่รู้ว่าตรงนี้เท่าไหร่เรามาดูรูปร่างบ้างรูปอันล่างมันก็เปรียบได้กับตัว เส้นขนานอันนี้ครับ เปิด เปิด นะครับคอควายอยู่ตรงนี้นะครับ จอจานชอชิงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันมีเส้นตัดตรงไหนครับจากชอชิงพุ่งไปครับปึ๊ด นี่คือตรงนี้ตัดครับถ้าตรงนี้ตัดเรามาดูรูปเล็กก่อนเพื่อทำความเข้าใจภาพนะครับถ้ามุมนี้เป็นตัวนี้ มุมที่เป็นมุมแย้งที่เท่ากันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับถ้ามุมแย้งตรงนี้มันก็จะแย้งกับมุมตรง ตรงตรงไหนต้องต่อไปนิดนึงนะอ่าต่อไปก็คือตรงนี้ สังเกตให้ดีนะครับมุมมันจะต้องมา วิ่งจากตัวเส้นตัดไปหาเส้นขนานนะครับอย่าเกินมานะครับ พอเราได้โมเดลเป็นภาพแบบนี้แล้วเรากลับมาดูภาพตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ทำการต่อต่อเส้นออกไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการเลียนแบบเส้นตัดตรงนี้ปึ๊บ พอเลียนแบบเส้นตัดตรงนี้แล้วนะครับ ตำแหน่งนี้เปรียบได้กับตำแหน่งของตรงนี้ถูกไหมครับเปรียบได้กับตำแหน่งตรงนี้ดังนั้นถ้าตำแหน่งนี้ ไอตัวที่มันจะเท่ากับตำแหน่งตรงนี้ก็คือตรงนี้เปรียบได้กับตรงนี้นี่เองนะครับก็คือ ยี่สิบ กลายเป็นว่าเราได้คำตอบแล้วว่ามุมของอชอก็คือ สามสิบองศา บวกกับยี่สิบองศา นั่นก็คือคำตอบก็คือห้าสิบองศานั่นเอง ขอบคุณครับ